สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เจี๊ยบสวนธงชัยสวนสมรมนะคะ เพื่อนๆ จะมาทำการ casing หรือว่าเปิดก้อนเห็ดนมเสือนะคะ หลายๆคนอาจจะเคยได้ยินหรือหลายๆคนอาจจะยังไม่เคยได้ยินสำหรับเจี๊ยบก็เป็นประสบการณ์ใหม่นะคะ ที่จะมาเปิดก้อนแล้วก็ปลูกเห็ดนมเสือนะคะ แล้วก็มาดูว่ามันจะเป็นยังไงนะคะ เห็ดตัวนี้ไม่ได้ทำเป็นเหมือนแบบเป็นอาหารเหมือนเห็ดนางฟ้าเหมือนเห็ดนางรมอะไรประมาณนั้นหรือเหมือนเห็ดฟางนะคะ แต่เป็นเห็ดยานะคะทำไว้เพื่อเอาหัวเง่าของเขานะเขาจะมีดอกเห็ดโผล่ขึ้นมานะคะ แล้วก็เราไปเอาหัวเง่านะคะ ใต้ดินนะคะที่เราเพาะเลี้ยงไว้นะคะ เอามาเป็นในส่วนของเอาไปตากแห้งแล้วก็บดเป็นยานะคะ มีเป็น เห็ดที่มีสรรพคุณทางยานะคะ เอาไว้สำหรับเป็นเห็ดยารักษาโรคนะคะ อาจจะเป็นโรคปวดเมื่อยตามข้อโรคกระเพาะ อาหารอักเสบโรคอะไร108 1009ประมาณ15โรคนะคะคร่าวๆเท่าที่ศึกษาข้อมูลมานะคะเพื่อนๆก็เปิดประสบการณ์ใหม่นะคะ เพื่อการเรียนรู้นะคะ รู้ไว้ใช่ว่าใส่บาแบกหามวันนี้ก็จะมาลอง casing เปิดก้อนดูนะคะ ว่าเจ้าเห็ดนมเสือเนี่ยทำแล้วจะออกมาหน้าตาเป็นยังไง แล้วมาอัปเดตให้ดูกันนะคะ อันนี้เจ๊ยบจะปลูกเขาไว้ใน กระถางต้นไม้นะคะ เห็ดตัวนี้ไม่ได้ต้องการความชื้นฉ่ำแฉะนะคะ ขอแค่มีความชื้นนะคะ เขามีนี่นะคะ มีก้อนนะคะ แกะแล้วนะคะ ก็มีเชื้อเดินขาวแบบนี้แล้วนะคะ ก็มีสารอาหารมีอะไรอยู่ในนี้ครบนะคะ เราแค่เอาเขาไป casing ก็คือการไปฝังกลบในดินนะคะ เดี๋ยวเขาก็จะออกเป็นดอกเห็ดมานะคะ ระยะเวลาน่าจะ3เดือนขึ้นไปนะคะ ถึงจะเก็บเกี่ยวได้นะคะ เดี๋ยวเขาก็จะออกมาเป็นก้อนตรงข้างๆอย่างเงี้ยนะคะ เราค่อยมาขุดมาให้ดูกันนะคะ หลังจากวันนี้วันที่ 29 สิงหา 65 เราก็นับไปนะคะ สิงหา ก็ สิงหากันยาตุลาพฤศจิกาธันวามกรานู่นนะคะ น่าจะประมาณมกราปีหน้าเลยนะคะ เราค่อยมาดูว่าเขาจะออกเง่าให้เราสวยแล้วดูดีแค่ไหนแบบไหนยังไงแล้วมาใช้ประโยชน์กันยังไงนะคะ แต่วันนี้เป็นการ ปลูกเขาหรือ casing เขานะคะ เอาเขามาแบบว่าฝังไว้ในดินนะคะ เพื่อให้เขา ไปสู่กระบวนการการเกิด หัวเง่าหรือตัวที่เรามาใช้ทำยานะคะ เดี๋ยววันนี้เราก็จะมาทำใส่ในกระถาง เจี๊ยบก็ใส่กระถางแบบนี้นะคะ ก็ใส่ดินรองก้นไปก่อนแล้วก็วาง เดี๋ยวปรับกล้องให้ดูนะคะ นะคะ ขออนุญาตนะคะ นี่นะคะ เห็นไหมคะเพื่อนๆนะคะ นี่นะคะ เจี๊ยบก็จะใส่ลงเอาดินรองก้นหน่อยนะคะ แล้วก็วางลงไปเลยนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เห็ดตัวนี้เป็นเห็ดที่ทำง่ายมากเลยนะคะ ก็เอาดินนะคะ เป็นดินปลูกดินทั่วไปดินอะไรได้เลยนะคะ ก็ใส่ลงไปแบบนี้เลยนะคะ ในกระถางใส่ให้กบเขานะคะ นี่นะคะ นี่ ใส่แค่ กบก้อนเชื้อเห็ดนมเสือนะคะ นี่นะคะ ใส่ดินเพิ่มนะคะ ไม่พอ นะคะแล้วก็ใส่ให้พอนี่นะคะ พอกบก้อนเชื้อเขามิดแค่นั้นเองนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ แค่นี้ ง่ายมากนะคะ นี่กบไว้แบบนี้นะคะ ก็ อันนี้ยังไม่รดน้ำนะคะ เพราะว่าเขายังมีความชื้นอยู่นะคะ ก็ กบให้มิดนะคะ นะคะ ก็ทิ้งไว้แบบนี้เลยนะคะ ก็อย่างที่บอกค่ะ3 เดือนขึ้นไปนะคะ แล้วเรามาดูเขาก็จะเป็นโผล่เป็นดอกเห็ดขึ้นมานะคะ เป็นดอกเห็ดขึ้นมา แต่เราไม่ใช้ดอกเห็ดที่โผล่นะคะ เราจะขุดนะคะ เราจะเทกระถางนี้ออกมา แล้วเราจะไปดูหัวเง่าที่เขาอยู่ใต้ดินนะคะ ว่าจะเป็นยังไงนะคะ ก็นี่เอามาให้ดูขั้นตอนการเพาะเห็ดนมเสือ เห็ดยานะคะ ไม่ได้เห็ดที่เอาไปใช้ ต้มยำทำแกงแบบอาหาร เป็นเห็ดอื่นๆทั่วไปเหมือนเห็ดอื่นๆทั่วไปนะไม่ใช่แบบนั้นนะคะ แต่จะเอามาไว้สำหรับทำยาแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเจ๊จะแปะรูปคู่กับคลิปนี้ให้นะคะ ว่าหน้าตาเขาเป็นแบบไหนยังไงนะคะ เจ้าเห็ดนมเสือนะคะ เป็นองค์ความรู้ใหม่นะคะ ที่เรามาทดลองทำนะคะ ที่สวนธงชัยสวนสมรมนะคะ กบไว้อย่างนี้นะคะ เดี๋ยวพอเขาแห้งหน่อยเดี๋ยวค่อยมารดน้ำเขานะคะ แล้วอีกนั่นนะคะ ที่นับไปก็ประมาณมกราปีหน้าเรามาดูกันว่าเขาจะเกิดเง่าออกมา ได้แค่ไหนยังไงนะคะ อันนี้ก็เรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาทำก้อนต่อไปนะคะ เสร็จหนึ่งกระถางก็จะทำก้อนต่อไปนะคะ นี่กระถางต่อไปนะคะก็จะใส่ดินรองไปแบบนี้ก่อนนะคะ รองพื้นให้เขาหน่อยนะคะ นี่นะคะ แล้วก็เอาก้อนเห็ดวางเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ เอาดินกลบ เหมือนปลูกหัวมันเลยค่ะ นี่นะคะ เหมือนเอาหัวมันปลูกฝังดินกลบแล้วค่ะ แล้วเดี๋ยวมันลุ้นกันว่า เมื่อไหร่ดอกเห็ดมันจะโผล่มาอีก3 เดือนขึ้นไปนะคะ แล้วเราค่อยมาดู ไอ้เจ้าหัวมันหัวเง่าที่อยู่ข้างล่างนะคะ เป็นแบบไหนยังไง แค่นี้เองค่ะ ง่ายๆนะคะ โอเคนะคะ ก็วันนี้นะคะพาเพื่อนๆมาดูนะคะ ขั้นตอนกระบวนการวิธีการการเพาะเห็ดนมเสือนะคะ ก็เสร็จแล้วนะคะเพื่อน ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ เดี๋ยวประมาณปีหน้านะคะ มาอัพให้ดูว่าหน้าตาของเจ้าเห็ดนมเสือหัวเง่าที่ได้เป็นแบบไหนยังไงนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ